นี่ ก็วันนี้เราจะไปเที่ยว ทะเลหมอกกันนะครับ โอ้สนุกว่ะ นี่ไง แสบตาเลยทีเดียวเชียวนะครับ กราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Onyx Rider กันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็สดชื่นกันเลยทีเดียวนะครับตีสี่สามสิบห้านาทีนะครับ ก็วันนี้ตื่นเต้นหน่อย <laughs> รีบรีบนะครับสายแล้ว <laughs> ก็วันนี้เราจะไปเที่ยว ทะเลหมอกกันนะครับไม่รู้วันนี้จะมีหมอกหรือเปล่านะก็ไป กรุงชิงนะครับ คนแถวนี้น่าจะรู้จักกันดีนะครับแต่ว่า คุณผู้ชมถ้าไม่รู้จักก็สามารถ search หาได้เลยนะครับ วันนี้ก็ไปกันหลายคนอีกเช่นเคยนะครับ ก็เสียงอาจจะดูตื่นเต้นหน่อยนะครับเพราะเพิ่งตื่นนะ เดี๋ยวตอน ตอนสายๆก็เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าสภาพจะเป็นยังไงนะ <laughs> นะครับ มาแล้ว ใกล้ถึงแล้ว ใช่ไหมจอดอยู่ <laughs> มืออีกแล้ว
ฝากฝากเบาหน่อยได้ป่ะแอมฝากเบาได้ไหม ฝากไฟหน่อยมันหนักนะแต่ว่า
<laughs> พักผ่อนเลย ทำงานอยู่ <laughs> ก็ตอนนี้เราเพื่อนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> วันนี้ก็มากันหลายคันเลยทีเดียวเชียวนะครับก็อบอุ่นเลยแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปปั๊มน้ำมันกันก่อนนะครับเพื่อนเขาจะเติมน้ำมันนะ <laughs> ก็อย่างที่บอกนะครับวันนี้อากาศดีมากสดชื่นจริงๆเลยนะครับ เพื่อนๆนะครับ เราก็ท้ายขบวนไหม <laughs> อ่าเดี๋ยวเราจะเข้าปั๊มกันนะครับโอ้โหไฟเลี้ยวปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บวิบวับกันหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเพื่อนเติมน้ำมันก่อนนะครับ โอเค นี่ก็มากี่คันนะ หนึ่งสองสาม สี่ห้ามากันห้าคันนะเมื่อวานสี่คันนะไม่ใช่เมื่อวานนี่คลิปที่แล้วสี่คันนี่ห้าคันนะ อุ้ยอุ้ย ต้องใช้ขา ไปวันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าคัน อบอุ่นดี <laughs> ห้าคัน จริงเมื่อวานสี่คัน ไม่ไม่ไม่เท่าห้าคัน <laughs> ไป เราท้ายขบวนนะครับ <laughs> ไฟสูงไปแล้ว <laughs> นี่ต้องไฟสูงเรา โอ้โหตอนนี้อากาศเย็นมากเลยนะคุณผู้ชมเย็นแบบเย็นเย็นเจี๊ยบเลยแต่ว่าผมก็ อาจจะไม่ไม่เท่าไหร่นะครับไม่ไม่ค่อยคานามือนะครับเพราะว่าผมใส่เสื้อกาดมานะลมก็จะเข้าน้อยลงนะครับ แต่ก็เข้านะก็ก็ก็หนาวหนาวบ้างนะครับ มืดมากเลยอะ ตอนนี้ก็ยังรู้สึกว่ายังโอเคอยู่นะครับยังยังไม่ยังไม่รู้สึกง่วงนะเพราะว่าเราขับรถนะครับ ตอนนี้ก็ต้องขับระวังมากๆนะครับมันมีหลุมนะ คือหลุมก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับตอนนี้ก็ จะตีห้าแล้วนะครับ ขับโอ้โห ยี่สิบนาทีแล้ว นะครับแต่ก็เราผมก็จำไม่ได้ว่าเป้าหมายที่เราจะไปนะครับก็ไม่รู้ว่าไกลแค่ไหนนะครับ คันหน้านี่ซ้อนสามเลย <laughs> เป็นห่วงจังเลย ตอนนี้ก็ตีสี่ห้าสิบเก้านาที ตีห้านะครับตีห้าละก็อรุณสวัสดิ์ทุกท่านนะครับไม่รู้ว่า ทุกท่านจะดู กี่โมง ขับเรื่อยๆมันก็สบายดีอยู่แล้วนะครับติดอย่างเดียวก็คือมือชาแล้วเนี่ย <laughs> มือผมเริ่มชาแล้วนะครับ แย่ละ ชืบเลี้ยวขวาเข้ามานะครับ ในเวลาแก้แค้นหยอกหยอกหยอก <laughs> นี่ไง ใส่ตาเลยทีเดียวเชียวนะครับ ก็มีอยู่ทางเดียวอะ เออร้อนร้อนอยู่ไหนอะ
มันหยอดอยู่ยืนเลยเว้ยมันยืนโบกมืออยู่สองคนพี่เดียว
<laughs> โอ้ลงเนินลงเนิน โอ้ยโคตรขรุขระ <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> คนซ้อนไม่ไหวแล้ว ถนนลื่นด้วยนะ โอเคเคลียร์ไป ฝุ่นเยอะ หลุมก็เยอะ รีบจังเลย รีบจังเลยเพื่อนด้านหน้าเนี่ย มีทรายด้วย ลื่นกว่าเดิมอีก รถเพื่อนไหวกันไหม นี่ผมเอาเกียร์สี่ขึ้นนะเนี่ย โอ้โหพุ่มไม้พุ่มไม้ พุ่มไม้ <laughs> พุ่มไม้อย่างเยอะ <laughs> พุ่มไม้อย่างเยอะ <laughs> เดี๋ยวนะรอรอเพื่อนกันตอนนี้ก็รู้สึกได้เลยว่าเราเริ่มสูงขึ้นแล้วนะครับเริ่ม ขึ้นที่ชันนะครับ ตอนนี้ก็มืดสุดๆไปเลยนะ ผมไม่รู้ว่ามันฝุ่นหรือมันหมอกนะครับ สวยสวยสวยแต่ว่า มันคือหมอกหรือฝุ่นอะแต่ว่า ผมว่ามันคือหมอกนะครับ ไปกลับรถกลับรถกลับรถ กลับรถไปไปไป ไม่เห็นใคร นอกจากแสงไฟ ก็ตอนนี้เริ่มเห็นหมอกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ใส่เกียร์สองนะลากขึ้นไป ในทางนี้อีกแล้ว ไม่คานามือพี่เลยจับแน่นๆ ถึงเร็วนะเนี่ย <laughs> ถึงเร็วมากถึงเร็วมาก ตอนนี้ก็เราใกล้ถึงแล้วนะครับ หรือเปล่าก็ รู้สึกว่าทางที่เรามาก็รู้สึกว่ามันเร็วกว่าเดิมนะครับไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกัน ไม่รู้ว่าเป็นเพราะ คนขับหรือว่า ถนนหรือว่าอะไรไม่รู้ นะครับ แต่ว่าบอกเลยว่าตอนนี้หมอกเยอะจริงๆนะครับหมอกเยอะมาก วันนี้ก็พารถมา มาลุยอีกแล้ว <laughs> แต่สนุกดีนะครับสนุกดี โอ้โหเลี้ยวอย่างนี้ <laughs> นี่คุณผู้ชมรู้สึกได้ถึงหมอกนะครับเมื่อเมื่อกี้ที่เห็นตอนแรกก็นึกว่าควันนะ <laughs> ใครมาเผาอะไรแต่เช้า นี่เริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ
ได้ไหมอ่ะ
ขึ้นได้ขึ้นได้
เอาขึ้นเลยรถขึ้นเบรก
อ่ะเกาะแน่นๆเกาะแน่นๆ โอ้สนุกว่ะ ถึงแล้ว เลยยัง มันเป็นแผนมันเป็นแผน จอดไหนอะ เหรอเอ้ยเอ้ยนี่เราเลยมาไกลเลยนะ โทษทีโทษที
ไม่จอดนี้ก็ได้ดู
เออ
จอดนี่แหละ
ใส่ใส่ใส่เกียร์ไว้ใส่เกียร์ไว้
โอ้เดี๋ยวไว้
อ่ะลงเลย
เอ้ยอีกเดียวกันหลัง
ถึงแล้ว นี่นี่นี่
ตอนนี้แหละ
อย่าลืมใส่เกียร์นะเดี๋ยวเดี๋ยวใส่เกียร์จอดได้ เป็นไงครับเป็นไงครับ โคตรมันเลย <laughs> ลองกันมา <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลาแป๊บ อ่ะเดี๋ยวเจอกันครับ หานี่
ต้องใจเย็น
สวัสดีครับ อยากได้รูปเมื่อวานมากเลย